จริงๆอ่ะวัตถุประสงค์แรกในการซื้อหลังเนี้ยเพราะไอ้นี่ <laughs> คุณที่เป็นเจ้าของบ้านเราเลยอยากหาอะไรที่แบบมา
เจ้าของบ้านชัด
enjoy กันอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางกันได้ก็เหมือนเป็นบ้านเขานั่นแหละแต่เราก็มาอาศัยอยู่ด้วย <laughs> หลังนี้จริงๆเกือบ2 ปีแล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไรครับโครงสร้างทุกอย่างแข็งแรงเรียบร้อยดีแล้วก็ผ่านพายุฝนในปีนี้หลายๆรอบ
เกือบ2 ปี มาหลายรอบ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะแล้วบางคนเขาจะถามว่ามันร้อนไหม
ก็ไม่เป็นไรครับ มันร้อนไหม
จะบอกเลยว่าไม่ร้อนเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะเราอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยแล้วก็ติดแอร์ตัวเดียวเอาอยู่
ใช่ฮะ ฮะ คือจริงๆของผมเนี่ยไม่ได้มีฝ้าด้วยนะของผมก็เป็นแค่โฟมฉนวนธรรมดาที่มันไม่ร้อนเพราะว่าช่องอากาศเนี่ยมันเยอะแล้วก็ด้วยความสูงของเพดานกับข้างล่างเนี่ยมันสูงมากงั้นการที่อากาศมันเข้าแล้วมันโฟลว์เข้าแล้วมันออกเนี่ยมันมีลมอยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้บ้านไม่ร้อน ใช่เดี๋ยวพาไปดูหลังที่2จริงๆแพนไปก็จะเห็นก็คือมุมนี้อันนี้ก็คือหลังที่2ที่เราดูเอาไว้ว่าเราอยากจะทำตรงนี้มันเป็นพื้นที่ว่างอยู่ประมาณ5คูณ5ก็เลยคิดว่าควรทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่าก็เลยอยากจะทำเป็นแบบโฮมจิมอยู่ที่บ้านเพราะเราเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วเป็นคนออกกำลังกายค่อนข้างหนักอย่างแรกเลยสำหรับตัวเองที่ชอบมากๆคือมันสามารถมาประกอบหน้างานได้เพราะอย่างที่บ้านมีข้อจำกัดเรื่องต้นไม้เรื่องซอยเรื่องถนนเรื่องอะไรต่างๆอย่างที่สองก็คือเมื่อเรามีความจำเป็นจะต้องย้ายหรือว่าต้องทำต่อเติมเพิ่มเติมที่มันเป็นโครงสร้างหลักไอ้ส่วนนี้เราสามารถย้ายไปในที่อื่นๆได้โดยที่เราไม่ต้องรื้อโครงสร้างทิ้งทั้งหมดแล้วก็สร้างใหม่ถ้าอยากได้ ลักษณะอย่างที่ผมบอกก็คือถ้ามันมาสร้างหน้างานมาประกอบหน้างานขนส่งง่ายดูแลง่ายสามารถย้ายได้น็อกดาวน์คือการตอบโจทย์ครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างโครงสร้างถาวรลงไปลดระยะเวลาควบคุมงบประมาณได้ทุกอย่างคือตอบโจทย์หมดครับ